คนเหล่านี้คือคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและมีพลังมากๆนะครับ เขาพร้อมที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย นี่คือเวทีแรกที่เรารวมพลังคนรุ่นใหม่มาออกแบบอนาคตประเทศไทย กับโซนใหม่ที่มีชื่อว่า Young Leaders Dialogue ครั้งแรกของ The Standard Economic Forum เราจะคุยกันตั้งแต่เรื่อง Climate Tech Biotech Agritech Space Economy Urban Development การดึงดูด Global Talent ไปจนถึงมุมมองใหม่เรื่องการเมืองและการศึกษา มารับพลังของคนรุ่นใหม่และสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนฮอลล์
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
องคาพยพที่มีความสำคัญต่อโลกทุนนิยมในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดทุน การระดมทุน ประกันภัย ประกันชีวิต สิ่งเหล่านี้เชื่อไหมครับว่าเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ โดยมหาอำนาจที่มีขนาดเล็กมากครับ ช่วงพีคของมหาอำนาจนี้เขามีประชากรรวมกันแค่ประมาณสักหนึ่งล้านห้าแสนคนเท่านั้นเอง ประเทศของพวกเขามีขนาดเล็กมากนะครับ ถ้าเทียบกับมหาอำนาจที่มีขนาดใหญ่โต เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือว่าจีนครับ นอกจากนี้ครับในช่วงที่เขาพีคสุดๆเลย พวกเขามีเรือรบและเรือสินค้ารวมกันมากกว่าอังกฤษและฝรั่งเศสรวมตัวกัน แถมประเทศเหล่านี้นะครับถือเป็นประเทศที่สามารถที่จะควบคุมเครือข่ายการค้าโลกได้นะครับ กว้างไกลมากๆ ตั้งแต่โน่นเลยนะครับ ตะวันออกไกลไปจนกระทั่งถึงอินโดนีเซีย แถมคนเรือนะครับของบริษัทนี้จากประเทศมหาอำนาจเล็กๆแห่งนี้ ที่มีชื่อว่าเยเรมีสฟานฟลีตหรือคนไทยเรียกกันว่าวันวลิต เข้ามาเดินทางสู่ราชอาณาจักรอยุธยาของบ้านเราใต้สุดครับ เขาเป็นผู้ที่เข้าไปยึดกลุ่มใต้สุดของแอฟริกา นั่นก็คือกลุ่มที่เรียกกันว่าเคปโคโลนี ส่วนทางตะวันตกสุดครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยครอบครองพื้นที่ที่ในปัจจุบันนี้ เป็นพื้นที่ที่น่าจะราคาสูงที่สุดในโลก และนั่นก็คือเกาะแมนฮัตตันด้วย และนี่แหละครับ เรากำลังจะพูดถึงมหาอำนาจที่มีชื่อสั้นๆว่า ดัตช์ หรือในปัจจุบันก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ประวัติศาสตร์ แปด นาทีใน episode จากนี้นะครับ เราจะไล่เลียงประวัติศาสตร์ของสิ่งที่เรียกกันว่า Dutch Golden Age หรือที่เรียกกันว่า The Gouden Eeuw เป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ละครับ หรือว่าหลายๆคนคนไทยเรียกกันว่าฮอลแลนด์ สมัยก่อนเรียกกันว่าฮอลันดา แต่ในยุคปัจจุบันครับประเทศนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ถือเป็นประเทศที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นประเทศที่สามารถที่จะสถาปนาตัวเองจนกระทั่งเป็นประเทศที่มีความรุ่งเรือง ไม่แต่เพียงในเรื่องของเส้นทางการค้าโลก แต่ในเรื่องของวิทยาการศิลปะวัฒนธรรม ในยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด และศตวรรษที่ สิบแปด ด้วย จากดินแดนที่ก่อนหน้านั้นนะครับที่จะมีการสถาปนาประเทศเขาเป็นเพียงแค่อาณานิคมครับของฮับสเบิร์กสเปนสู่การปลดตัวเองเป็นเอกราชของพื้นที่ปกครองตนเองของคนที่เป็นเชื้อชาติดัตช์สู่การขยายอิทธิพลทางการค้าทางทะเลจนกระทั่งมีอิทธิพลครอบคลุมพื้นที่สี่มุมเมืองของโลกใบนี้ สร้างนวัตกรรมทางเศรษฐกิจทางการเงินที่ทรงอิทธิพลมาจนกระทั่งถึงยุคของพวกเราในวันนี้ คำถามก็คือว่าแล้วอะไรล่ะครับทำให้ชนชาติดัตช์ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดค่อนข้างเล็กมากนี้ไม่จะเป็นในเรื่องของจำนวนประชากรเองก็ดีพื้นที่สามารถสร้างอิทธิพลได้มากมายมหาศาลแบบนี้วิวัฒนาการของบริบทประวัติศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันหรือว่าสาธารณรัฐในยุคที่พวกเขาเนี่ยเป็นมหาอำนาจนี้ ถูกแวดล้อมไปด้วยบริบทของยุโรปไม่จะเป็นยุคของเรเนซองส์เองก็ดีการปฏิรูปศาสนาการเริ่มต้นขึ้นของโปรเตสแตนต์ปฏิกิริยาของรัฐแคทอลิกที่มีต่อประเทศเล็กๆแห่งนี้ล้วนมีอิทธิพลอย่างยิ่งครับต่อการก่อกำเนิดอันยิ่งใหญ่ของดัตช์ในช่วง Dutch Golden Age แม้รวมๆแล้วครับในยุคนี้หรือว่า Gouden Eeuw หรือว่า Dutch Golden Age นี้เนี่ยจะมีอายุเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีแค่นั้นเองนะครับกล่าวคือตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง และจบลงด้วยปีแห่งโศกนาฏกรรมหรือว่า Rampjaar ในยุคดังกล่าวด้วยเหตุผลทางการเมืองแต่สิ่งที่พวกเขาสร้างเอาไว้และทิ้งไว้ให้กับโลกยังคงเป็นสิ่งที่น่าศึกษาจวบจนวันนี้ครับ ชื่อของซีรีส์ประวัติศาสตร์ แปด นาทีนี้ วันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะ Dutch Golden Age หรือว่ายุคทองของดัตช์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่พ่วงคำว่า Habsburg สายสเปน หลายๆท่านตั้งคำถามมันจะบอกว่า ดัตช์กับสเปนเองเนี่ยดูแล้วพื้นที่ไม่ได้ใกล้กันเลยเกี่ยวข้องกันยังไง นอกจากนี้ Habsburg เนี่ยเป็นชื่อของราชวงศ์ที่มีจุดกำเนิดที่ออสเตรีย แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับสเปน แล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับการเกิดขึ้นของสาธารณรัฐดัตช์ในยุคที่เป็นยุคทอง จะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าประวัติศาสตร์แปดนาทีไม่ได้พยายามทำให้เรื่องราวมันยากขึ้นด้วยการผสมปนเปสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ทั้งหมดนี้ครับฮับสเบิร์กฮับสเบิร์กสายสเปน การก่อกำเนิดของดัตช์ล้วนแต่มีความเชื่อมโยงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับ สาเหตุเพราะว่า สามสี่ อย่างแบบนี้ครับ เรื่องราวที่ดูแล้วอาจจะคล้ายกันกับมาจากหลายๆทิศของยุโรปที่แตกต่างกัน แต่ความเชื่อมโยงของมันคือจุดกำเนิดของความเข้าใจรัฐเอกราชยุคแรกเริ่มก็คือสาธารณรัฐดัตช์ที่เริ่มต้นครับจากการปลดแอกตัวเองมาจากการเป็นเมืองขึ้นของฮับสเบิร์กสเปนในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดังนั้นการที่จะเข้าใจการกำเนิดของยุคทองของดัตช์จึงจำเป็นต้องเข้าใจบริบทเริ่มต้นซะก่อน และนั่นก็คือพลวัตของศตวรรษที่ สิบสี่ และ สิบห้า อันเป็นยุคแห่งการพลิกโลกครั้งสำคัญครับ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนรายการประวัติศาสตร์ แปด นาทีคงจะทราบนะครับว่าในศตวรรษที่ สิบห้า นี้นะครับมีเหตุการณ์สำคัญที่พลิกโลกเกิดขึ้นหลายๆอย่างทับซ้อนกัน ไม่จะเป็นช่วงของเรเนซองส์ การสำรวจโลกหรือว่า Age of Exploration การปฏิรูปศาสนา การประกาศจุดเริ่มต้นของนิกายโปรเตสแตนต์สายต่างๆ ดังนั้นครับ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอยู่ในกรอบเวลาเดียวกัน แต่ช่วงเวลาที่เราเรียนประวัติศาสตร์เราอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยมันกระจัดกระจายไม่ได้เกี่ยวข้องกัน จริงๆแล้วในกรอบเวลาเขาเกิดในช่วงเวลาเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ สามสี่ ปัจจัยรวมกันครับนำไปสู่จุดกำเนิดของสาธารณรัฐดัตช์นั่นเองครับ ในตอนแรกของซีรีส์นี้ชื่อบอกว่ายุคทองของดัตช์ Spanish Habsburg แต่บอกก่อนนะครับว่าในตอนแรกนี้ บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นดัตช์จะยังไม่มานะครับ แต่จะเป็นช่วงแรกที่เป็นการพูดถึงตัวบริบทกันก่อน อาจจะเน้นย้ำกันไปที่สเปน และสงครามในคาบสมุทรอิตาลี และในพื้นที่อังกฤษ หลายคนบอกแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง episode แรกนี้แหละครับ เราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าสิ่งที่ดูแล้วเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน และเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร บอกกันนะครับว่า ตัวละครในประวัติศาสตร์ในช่วงแรกนี้ หลายหลายคนจะมีความคุ้นเคยกันมาก เพราะว่ารายการประวัติศาสตร์ แปด นาทีเราจะพูดถึงบุคคลเหล่านี้ค่อนข้างบ่อยครั้ง แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า มิติอื่นๆ ทางประวัติศาสตร์ของชีวิตพวกเขา มีความเกี่ยวข้องกันว่าในเรื่องของการกำเนิดเกิดขึ้นของสาธารณรัฐดัตช์เช่นเดียวกัน ปฐมบทกันก่อนเลยนะครับ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของไทม์ไลน์ของศตวรรษที่ สิบห้า อันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ แต่ก่อนครับเวลาศึกษาประวัติศาสตร์ เราศึกษาเรเนซองส์ก็แยกส่วนออกมา เวลาเราศึกษาเรื่องของการเดินหน้าสำรวจโลกก็จะแยกกันออกไป แต่หารู้ไหมนะครับว่าในยุคของเรเนซองส์การเกิดขึ้นของโปรเตสแตนต์รวมถึงการเกิดขึ้นของรัฐศาสตร์สมัยใหม่ภายใต้นิโคโลแมคคิเวลลี เรื่องของความปั่นป่วนในคาบสมุทรอิตาลี และการรุกรานของจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระเจ้าชาร์ลส์ที่ห้าแห่งฮับสเบิร์กเกิดขึ้นในกรอบเวลาใกล้ๆเคียงกันทั้งหมดเลยนะครับประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ ปีตรงนั้น เหตุการณ์เหล่านี้ครับขอเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับถ้าเรานึกถึงเรเนซองส์เราจะนึกถึงปีเกิดของเลโอนาร์โด ดาวินชี เลโอนาร์โด ดาวินชีเกิดที่ฟลอเรนซ์ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับเชื่อไหมครับว่า หนึ่ง ปีก่อนนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คือปีเกิดของบุคคลที่มีความสำคัญในเรื่องการสำรวจโลก และนั่นก็คือปีเกิดของนักเดินเรือชาวเจนัวที่มีชื่อว่าคริสโตฟอโร โคลัมโบหรือว่าคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสผู้ล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกครับไปยังดินแดนใหม่ที่ต่อมาถูกพิสูจน์ว่านั่นคือดินแดนใหม่ก็คือทวีปอเมริกา ซึ่งถูกตั้งชื่อตามอเมริโกเวสปุชชีชาวฟลอเรนทีนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเกิดในปีเดียวกันนะครับกับคริสโตฟอโร โคลัมโบพูดง่ายเราไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะครับว่าโคลัมบัส เวสปุชชี เลโอนาร์โด ดาวินชีเป็นคนร่วมสมัยกัน เอ้า ถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้ก็แสดงว่ายุคเรเนซองส์กับยุคแห่งการสำรวจโลกนี้เนี่ยคือยุคที่เกิดพร้อมกันนะครับ เพียงแต่เวลาเราเรียนเรามักจะเรียนแยกส่วน ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ เวลาที่เราเรียนเรื่องของบิดาแห่งรัฐศาสตร์สมัยใหม่ ก็คือนิโคโล แมคคิเวลลีคนที่ประพันธ์หนังสือที่มีชื่อว่า Il Principe หรือว่าเจ้า เราอาจจะไม่เคยรู้นะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดร่วมสมัยเช่นเดียวกันครับ ตัวเขามีอายุน้อยกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ สิบเจ็ด ปี ก็ถือเป็นบุคคลร่วมสมัยเช่นเดียวกัน และในยุคของเขาเองครับก็คือยุคที่คาบสมุทรอิตาลีต้องสั่นสะเทือน เพราะว่าจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ราชนิกูลคนหนึ่ง แห่งราชวงศ์ที่มีชื่อว่าฮับสเบิร์ก จากดินแดนที่ปัจจุบันคือเนเธอร์แลนด์นี่แหละครับ เคยกรีธาทัพเข้าสู่คาบสมุทรอิตาลีและส่งผลให้ตระกูลเมดิชีผู้ปกครองนครรัฐฟลอเรนซ์ต้องสิ้นอำนาจฟังแล้วท่านอาจจะงงนะครับแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งนี้มันร้อยเรียงออกมากลายเป็น episode เหล่านี้แหละครับอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในกรอบเวลาเดียวกันครับก็คือการกำเนิดขึ้นของนิกายโปรเตสแตนต์โดยบาทหลวงมาร์ตินลูเทอร์ที่ต้องการต่อต้านการขยายใบไถ่บาปของศาสนจักรนิกายโรมันคาทอลิกยุคพระสันตะปาปาลีโอที่สิบ อย่างที่บอกครับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาและผลสรุปการสังเคราะห์ความเชื่อมโยงของกันและกันนี้นำไปสู่ปรากฏการณ์ต่างๆดังที่เราจะไล่เลียงนะครับ บุคคลสำคัญในทางประวัติศาสตร์ที่เราจะไล่เลียงครับใน episode จากนี้ไปนะครับยังไม่ใช่คนดัตช์ หลายคนไม่เคยคุ้นชื่อพระองค์ครับพระองค์มีชื่อว่าพระเจ้าชาลส์ซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทรงอำนาจกว่าตำแหน่งนั้นคือพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สเปนจากสายราชวงศ์ฮับสเบิร์ก เวลาที่เราได้ยินนะครับคำว่าราชวงศ์ฮับสเบิร์กหลายคนจะนึกถึงออสเตรียในยุคออสเตรียฮังการีเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจริงๆแล้วนะครับราชวงศ์ฮับสเบิร์กเป็นราชวงศ์ที่ก่อตั้งกันมาตั้งแต่ยุคกลางแล้วนะครับศตวรรษที่สิบพูดง่ายก่อนที่เกิดสงครามครูเสดซะอีกเริ่มต้นเองพวกเขามีจุดกำเนิดอยู่ที่ออสเตรียนะครับก็คือประเทศเล็กๆเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับเทือกเขาแอลป์ติดกันกับเยอรมนี ยุคแต่ก่อนเนี่ยพวกเขาเป็นเพียงแค่ราชรัฐเป็นอาณาจักรเล็กๆแค่นั้นเองบางทีก็เรียกว่า Kingdoms ในยุคดังกล่าวต้องบอกแบบนี้ครับว่า รัฐในยุโรปส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในสภาพของรัฐที่มีขนาดค่อนข้างเล็กบางทีก็เรียกกันว่า Duchies คือมีประมุขปกครองครับแต่ว่าไม่ใช่รัฐที่มีขนาดใหญ่เช่นกรณีของฝรั่งเศสแบบนี้เป็นต้น ถ้าใครจำกันได้ครับยุคนั้นคือยุคที่ยุโรปนี้เนี่ยจะมีอาณาจักรใหญ่ๆคือฝรั่งเศส ห่างออกไปก็คือเกาะนั่นก็คือเกาะบริเตนซึ่งก็จะมีสกอตแลนด์นะครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรไอบีเรียก็จะมีนะครับคาสติลและอารากอนพูดง่ายก็คือสเปนในปัจจุบันในคาบสมุทรอิตาลีเองครับตอนนั้นยังไม่ได้รวมเป็นประเทศเดียวกันนะครับก็จะมีนครรัฐเช่นนครรัฐเวนิสนครรัฐมิลานเจนัวฟิออเรนตินาทางตอนใต้ก็จะมีราชอาณาจักรนาโปลีแล้วก็ซิซิลีแบบนี้เป็นต้น พื้นที่ที่ปัจจุบันครับเป็นพื้นที่ของประเทศเบลเยียมเนเธอร์แลนด์และลักเซมเบิร์กบางคนเวลาเรียนจะรู้จักพื้นที่นี้ในนามของเบเนลักซ์ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คืออยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปซึ่งจะเป็นแกนหลักของ episode นี้ช่วงนั้นครับมองย้อนกลับไปเหมือนกับหลายรัฐในยุโรปครับยังรวมตัวกันเป็นประเทศไม่ได้พวกเขาเป็นรัฐเล็กๆนะครับที่ยังไม่เป็นประเทศกัน ส่วนที่เหลือครับของยุโรปในช่วงนั้นเป็นรัฐเล็กๆที่พูดภาษาเยอรมัน กลุ่มรัฐนั้นรวมกันแล้วเรียกว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือว่า The Holy Roman Empire ซึ่งเป็นการรวมตัวกันครับของรัฐเล็กๆคนที่จะเป็นจักรพรรดิของพื้นที่แห่งนี้ ไม่ใช่เป็นคนที่สามารถทำศึกสงครามชนะใครได้นะครับแต่เป็นคนที่บรรดาเจ้าแห่งรัฐที่พูดภาษาเยอรมันต่างๆเหล่านี้นั่งประชุมกันแล้วเลือกขึ้นมานะครับ และให้ตำแหน่งว่าจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ชื่อตำแหน่งมันดูใหญ่โตครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีแสนยานุภาพเพราะประกอบไปด้วยรัฐเล็กๆและไม่เคยได้มีใครล่ะครับที่อยากที่จะครอบครองพื้นที่จนกระทั่งหลั่งเลือดและนำไปสู่สงครามในพื้นที่ดังกล่าวส่วนนี้บางคนพอบอกว่าได้ยินคำว่าอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อาจจะคิดว่าเหมือน Game of Thrones ครับสู้กันไปสู้กันมาไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็ต่างคนต่างอยู่แค่เป็นรัฐเล็กๆแค่นั้นเอง แล้วกลับมาที่บุคคลสำคัญใน episode นี้กันบ้างนั่นก็คือพระเจ้าชาร์ลส์นั่นเองนะครับตัวพระองค์เองเกิดปี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก่อนที่ผมจะนำไปก่อนผมต้องบอกว่าพระเจ้าชาร์ลส์เราอาจจะไม่เคยคุ้นชื่อครับแต่ถ้าหากเราบอกว่าใครเป็นตากับยายเขาท่านต้องบอกว่าอู้หูโลกเหล่านี้มีความเชื่อมโยงที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวตะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยนะครับพระเจ้าชาร์ลส์ครับถือกำเนิดในปี หนึ่งพันห้าร้อย ครับยุคดังกล่าวถ้าใครจำกันได้นะครับคือยุคที่เจ้าโลกคือสเปนและโปรตุเกสครับถิ่นกำเนิดของพระองค์นะครับอยู่ที่เมืองเกนต์ดินแดนแฟลนเดอร์สถามว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนปัจจุบันก็คือพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ในยุคปัจจุบันแหละครับโอ้แสดงว่าพระองค์คือบิดาแห่งดินแดนดัตช์ไม่ใช่นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเรื่องมันง่ายจนเกินไปครับแต่เรื่องมันซับซ้อนมากกว่านั้นพระองค์เนี่ยนะครับเป็นฮับสเบิร์กพูดง่าย origin ของพระองค์นี้เนี่ยเป็นคนที่ออสเตรียแต่ว่าตัวพระชนกหรือว่าบิดาของพระองค์เนี่ยถูกส่งไปครองเมืองที่พื้นที่ที่เป็นแฟลนเดอร์สก็คือเนเธอร์แลนด์และก็เบลเยียมในปัจจุบันตอนที่อายุได้หกขวบครับจากนั้นครับวัยหกขวบพระองค์เองเนี่ยกลายเป็นเจ้าแห่งแฟลนเดอร์สอันนี้ก็คือรับบรรดาศักดิ์ของพ่อมาต่อมาวัยสิบเก้าปีได้รับตำแหน่งเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์พูดง่ายได้รับการโหวตจากที่ประชุมขึ้นมาแต่ตำแหน่งตรงนั้นไม่ได้สำคัญนะครับเพราะตำแหน่งของพระองค์อีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่มีพระราชอำนาจและแสนยานุภาพสูงที่สุดคือพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งสเปนครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ตอนที่มีพระชนมายุได้สิบหกปีคำถามคืออยู่ที่เนเธอร์แลนด์พ่อเป็นออสเตรียก็คือฮับสเบิร์กแล้วไฉนจึงไปครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งสเปนได้คำตอบของคำถามนี้ต้องไปดูแล้วครับว่าพระเจ้าชาร์ลส์พระองค์นี้เป็นลูกของใครและเป็นหลานของใครเอาพ่อกับแม่ของพระองค์ก่อนนะครับพ่อของพระองค์เมื่อกี้เกริ่นไปสักครู่นะก็คือเจ้าชายฟิลิปแห่งราชวงศ์ฮับสเบิร์กพระองค์มีฉายาว่าฟิลิปรูปหล่อหล่อหรือเปล่าไม่รู้เพราะภาพวาดก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับพระองค์นี้เป็นผู้ครองนครในพื้นที่เบเนลักซ์ก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับเบลเยียมและก็ลักเซมเบิร์กในปัจจุบันแล้วก็ครองพื้นที่บางส่วนครับของพื้นที่ที่เป็นเบอร์กันดีในฝรั่งเศสประเด็นต่อมาครับแม่ของพระองค์มีชื่อว่าเจ้าหญิงโชอานาคำถามคือแล้วใครล่ะเนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าแม่ของพระองค์ก็คือเจ้าหญิงโจอานาพระองค์นี้เป็นราชธิดาองค์สุดท้องของพระราชินีและพระราชาที่เราพูดถึงบ่อยมากครับนั่นก็คือพระราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสตีลและเจ้าชายเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอน ถ้าใครจำได้จะพบว่าในหลายๆ episode เลยของประวัติศาสตร์ แปด นาที เราจะพูดถึง สอง พระองค์นี้บ่อยมาก นั่นก็คืออิซาเบลแห่งคาสตีลและเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอน จำได้ไหมครับว่าสองพระองค์นี้คือใคร สองพระองค์นี้คือบุคคลที่เป็นสปอนเซอร์หลักของการเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสจนกระทั่งเดินทางข้ามแอตแลนติกและไปพบกับบาฮามาสก่อนที่จะได้รับทราบต่อมานะครับว่าพื้นที่นั้นคือทวีปอเมริกานัววาเตรา ลองดูความเชื่อมโยงสิครับ หลายครั้งเวลาที่เราเรียนประวัติศาสตร์ครับเราจะรู้แต่ว่าสองพระองค์นี้แต่งงานกันแล้วแล้วก็สนับสนุนกองเรือโคลัมบัสแต่หารู้ไหมว่าลูกๆของพระองค์ก็ทรงอิทธิพลของสเปนและเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของสเปนและยุโรปตลอดไปด้วยครับ ทีนี้ครับสองพระองค์นี้ก็คืออิซาเบลล่าแห่งคาสติล และเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนนะครับพระองค์ทรงมีโอรสและธิดารวมกันทั้งหมดเจ็ดพระองค์ครับ มีพระองค์ที่มีความสำคัญสองพระองค์ด้วยกัน พระองค์ที่หนึ่งครับถูกแต่งงานไปยังราชสำนักทิวดอร์ที่อังกฤษ องค์นั้นก็คือเจ้าหญิงแคทเธอรีนที่เราเรียกกันว่าแคทเธอรีน of อารากอน แล้วก็คนที่เป็นลูกเขยของสองพระองค์คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งต่อมาครับมีธิดาด้วยกันก็คือเจ้าหญิงแมรี่ราชินีแคทอลิกผู้เป็นพระเชษฐภคินีหรือพี่สาวต่างมารดาของพระราชินีเอลิซาเบธที่หนึ่ง โอ้โห สายวงนี้ถือว่ามีอิทธิพลสูงมากนะครับส่วนโจอันนาซึ่งถือว่าเป็นมารดาของพระเจ้าชาซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญใน episode นี้ พระนางครับทรงเป็นบุตรคนที่สี่ และพระนางเองก็สมรสกับพระเจ้าหรือว่าเจ้าชายฟิลิปส์แห่งฮับสเบิร์ก เห็นไหมครับว่าทุกอย่างโยงใยกันหมดมันไม่ได้แยกส่วนนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆครับท่านจำได้ไหมครับว่าการเสกสมรสของอิซาเบลแห่งคาสซิลกับเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนนี้คือการรวมตัวกันนะครับของอาณาจักรใหญ่ที่ไอบีเรียก็คือคาบสมุทรที่เป็นสเปนอยู่ตรงนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวซึ่งตอนนั้นครับมหาอำนาจโลกที่เรียกกันว่าสเปนจะมีธงครับเป็นการผนวกเอาตราลัญจกรของสองราชวงศ์ก็คือคาสซิลและอารากอนรวมกัน ทีนี้ครับ ทั้งสองพระองค์นี้ไม่ทรงมีทายาทชายที่พร้อมที่จะครองแผ่นดินต่อ ธิดาองค์สุดท้ายของทั้งสองพระองค์ก็คือเจ้าหญิงโจอันนาก็เลยก้าวมาเป็นประมุขของสเปนกล่าวคือคาสซิลและอารากอนต่อมาครับเมื่อพระนางก็คือเจ้าหญิงโจอันนาหรือราชินีโจอันนาสมรสกับเจ้าชายฟิลิปส์แห่งฮับสเบิร์ก แน่นอนถ้ามีโอรสก็คือโอรสของสองพระองค์ก็คือพระเจ้าชาลส์ ท้ายที่สุดแล้ว พระเจ้าชาลส์พระองค์นี้ก็คือโอรสนี้นอกจากจะมีเลือดฮับสเบิร์กแล้วพระองค์จึงมีความชอบธรรมในการที่จะเป็นกษัตริย์ของสเปนไปด้วย ความเชื่อมโยงอาจจะซับซ้อนนะครับแต่ว่ามันเป็นรากฐานในการที่จะทำให้เรานั้นมีความเข้าใจและสิ่งนี้เองครับทำให้เราได้ยินว่าฮับสเบิร์กสายสเปนหรือว่า Spanish Habsburg และธงของพวกเขาครับเปลี่ยนจากเดิมซึ่งเป็นตราลัญจกรของคาสซิล กับอารากอนกลายมาเป็นธงใหม่ที่เรียกกันว่า Spanish Habsburg เป็นกางเขนเซนต์แอนดรูที่เป็นกางเขนคล้ายๆตัว X สีแดงอยู่บนธงสีขาว แต่ทีนี้ครับการถ่ายทอดอำนาจจากอิซาเบลและเฟอร์ดินานด์ไปสู่โจอานาไม่เคยได้ราบรื่นหรอกครับ เพราะว่าบิดาก็คือเจ้าชายเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ดินแดนสเปนเนี่ยตกไปเป็นของลูกเขย อย่างไรก็ตามครับข้อพิพาทระหว่างพ่อตากับลูกเขยเหนือแผ่นดินสเปนอยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับเพราะว่าสองพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์ไปก่อน ทีนี้มาดูกันบ้างครับพอพระเจ้าชาลส์ก้าวขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งสเปนแล้ว ก็มีความหมายว่าฮับสเบิร์กขยายอำนาจไปสู่สเปนผ่านการแต่งงานกันด้วย ไปดูขันธสีมาหรือพื้นที่ของฮับสเบิร์กสายสเปนของพระองค์กันบ้าง เพราะว่าขันธสีมาในยุคดังกล่าวครับอาจจะดูแลค่อนข้างแปลกแต่เราไปดูแผนที่กันบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยพระองค์เนี่ยประสูติที่พื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นเนเธอร์แลนด์ และพระองค์เองก็ถือว่าเป็นเจ้าครอบครองพื้นที่ดังต่อไปนั้น นอกจากนี้พื้นที่ของพระองค์ครับยังล้ำไปที่บางส่วนเองนะครับของพื้นที่ที่เป็นเบอร์กันดีของฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังคงครองพื้นที่บางส่วนที่เป็นออสเตรีย ซึ่งเป็นบ้านเดิม ถือเป็นฐานที่มั่นของฮับสเบิร์กและเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าครับ พระองค์เองก็ทรงมีขันธสีมาในพื้นที่ที่ไม่ได้ติดกับดินแดนเหล่านี้ และนั่นก็คือราชอาณาจักรสเปนนั่นเอง ทีนี้ครับ ดินแดนที่เรียกกันว่าเบเนลักซ์เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์กในปัจจุบัน ยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่า Les Pays-Bas Nederlanden ก็คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำ คนยุคนั้นเรียกพื้นที่เบเนลักซ์ว่าประเทศต่ำนะครับคำถามคือทำไมเรียกว่าพื้นที่ต่ำอธิบายก่อนนะครับ ไม่ใช่เหยียดนะครับ แต่ว่าภูมิศาสตร์ของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งต่ำกว่าระดับน้ำทะเล อีกครึ่งหนึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่ถึง สอง เมตร ดังนั้นเลยเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Les Pays-Bas แปลว่า low countries ถ้าเกิดว่าเป็นภาษากลุ่มเยอรมนิกเรียกว่า Nederlander Neder ต่ำ Lander ประเทศ ก็มีความหมายพื้นที่ตรงนี้ถูกเรียกกันว่าพื้นที่ในทางภูมิศาสตร์ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ซึ่งในเวลานั้นพื้นที่ดังกล่าวภายใต้พระเจ้าชาลส์จึงกลายเป็นเมืองขึ้นของราชสำนักสเปนไปด้วย ดังนั้นตรงนี้น่าจะทำให้หลายคนได้ทราบนะครับว่าทำไมพื้นที่ดังกล่าวจึงกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นเมืองขึ้นของสเปน เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเดินหน้าไป ชื่อประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็มาจากรากอันนี้เนี่ยนะครับ Neder ในภาษากลุ่มเยอรมนิกบวกคำว่า Landen ที่แปลว่าประเทศก็คือประเทศต่ำ เวลาที่แปลงมาเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า the Netherlands มี S นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนี่เองครับ ทีนี้ขันธสีมาของพระองค์พระเจ้าชาลส์นี้เนี่ยด้วยความที่ทรงเป็นเจ้าแห่งฮับสเบิร์กแล้วก็มีพระราชมารดาเป็นสเปน พื้นที่ครอบคลุมหลายพื้นที่ในยุโรปนะครับแต่ไม่แต่เพียงแค่บนพื้นภูมิภาคยุโรปแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ราชอาณาจักรสเปนในช่วงที่ทรงพลังอำนาจในยุคดังกล่าว พวกเขายังมีอาณานิคมที่อเมริกาใต้ นอกจากนี้ในกรอบเวลานั้นครับ สเปนผนวกยึดโปรตุเกสมาได้อีกหนึ่งประเทศ จนกระทั่งทำให้พระองค์คือพระเจ้าชาลส์มีอาณานิคมในจักรวรรดิสเปนิชฮับสเบิร์กแทบทุกพื้นที่ทั่วโลกเลย แต่ไม่แต่เพียงแค่นั้น พระองค์เองครับยังเดินหน้าปฏิบัติการทางการทหารในหลายพื้นที่ในการขยายอิทธิพลของพระองค์ เช่นในคาบสมุทรอิตาลี รวมถึงกรุงโรมด้วย พระองค์ครับเข้าไปยังพื้นที่ลอมบาร์เดียในมิลาน ถือเป็นสมรภูมิแรกนะครับที่สวิสการ์ดหรือว่าองครักษ์พิทักษ์พระสันตะปาปาที่ก่อตั้ง โดยพระสันตะปาปายูลิอุสที่สองปฏิบัติหน้าที่อย่างเลื่องลือ และยอมตายเพื่อปกป้องนายดีกว่าเสียสัตย์ที่ให้เอาไว้ แต่กระนั้นครับโรมไม่สามารถที่จะต้านทานแสนยานุภาพของพระเจ้าชาลส์ได้ ในที่สุดครับพระองค์ก็เลยสถาปนาได้อีกหนึ่งตำแหน่งเป็นจักรพรรดิแห่งโรมในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ พระเจ้าชาลส์พระองค์นี้ครับสั่นคลอนดุลอำนาจในยุโรปท่ามกลางยุคที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งเรเนซองส์การสำรวจโลกการขยายเส้นทางทางการค้าไปทั่วทุกสารทิศ แต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ กรอบเวลาในปีนั้นครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นปีที่นักบวชเยอรมันที่มีชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์ได้เขียน thesis ประท้วงศาสนจักรนิกายโรมันคาทอลิก เก้าสิบห้า ข้อที่เรียกกันว่า เก้าสิบห้า Thesis และแปะมันเอาไว้ที่ประตูโบสถ์ที่เมืองวิทเทนแบร์กกล่าวคือในยุคนั้นเองคือยุคแห่งการเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนานิกายโรมันคาทอลิกและการเริ่มต้นขึ้นของนิกายโปรเตสแตนต์ไม่ว่าจะเป็นลูเทอรัน ต่อมาคาลวินิซึมที่เกิดขึ้นมาจากนักบวชก็คือจอห์นคาลแวงนักบวชในพื้นที่เฮลเวติกหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งต่างนิกายเหล่านี้เองก็ขยายอิทธิพลในยุโรปมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งครับในยุโรปเหนือและแน่นอนนะครับขยายเข้าไปสู่พื้นที่ที่เป็นเนเธอร์แลนด์หรือว่าพื้นที่ที่เป็นเบเนลักซ์ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เองครับสร้างแรงกระเพื่อมต่อดุลอำนาจของยุโรปไม่น้อยทีเดียว ในพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นเนเธอร์แลนด์ครับพระเจ้าชาลส์เองสถาปนาให้รัฐเหล่านั้นที่มีจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดรวมตัวกันเป็น seventeen Provinces อันนี้เป็นภาษาดัตช์นะครับแต่อ่านคล้ายๆภาษาอังกฤษเลยในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อใช้อำนาจในการกวาดล้างศัตรูทางศาสนาของพระองค์เพราะพระองค์เป็นแคทอลิกครับ พระองค์เองอยากที่จะทำให้โปรเตสแตนต์นั้นหมดไปพระองค์จึงมีการขยายอำนาจไปในพื้นที่ใดก็ตามที่เป็นพื้นที่ที่มีการขยายตัวของนิกายไม่ว่าจะเป็นลูเทอรันหรือว่าคาลวินิซึม ทั้งนี้ครับเดี๋ยวจะขยายความในโอกาสต่อไป ในยุคที่โลกโรมันคาทอลิกโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับสเปนเป็นมหาอำนาจราชสำนักเหล่านี้มีศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก ดังนั้นใครก็ตามที่มีการนับถือลัทธิใหม่ถือว่าเป็นศัตรูของราชสำนักแห่งสเปนไปด้วย ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับพระเจ้าชาลส์ในวัย ห้าสิบหก ปีสละราชบัลลังก์ และหลังจากนั้นอีกสองปีพระองค์ก็สวรรคต ตำแหน่งแห่งกษัตริย์สเปนซึ่งถือได้ว่าทรงอำนาจมากกว่าตำแหน่งใดๆในพื้นภูมิภาคยุโรปเหล่านั้นตกเป็นของโอรสของพระองค์นั่นก็คือพระเจ้าฟิลิเป้ที่สองนั่นเองพูดถึงพระเจ้าฟิลิเป้ที่สองครับทุกคนคงจะจำกันได้พระองค์ทรงเป็นแคทอลิกเข้มข้นใครก็ตามที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายอื่นๆสำหรับพระองค์แล้วถือว่าเป็นลัทธิปีศาจในเวลานั้นดังนั้นพระองค์ต้องเดินหน้าบทขยี้และหนึ่งในนั้นคือพื้นที่ที่ให้ที่พักพิงกับบรรดาแคทอลิกลูเทอรานิซึมคาลวินิซึมพูดง่ายคือโปรเตสแตนต์สิ่งนี้เองครับคือจุดกำเนิดของการกดขี่พื้นที่ที่เป็นเนเธอร์แลนด์พื้นที่ที่เป็นเบเนลักซ์โดยราชสำนักสเปนมันจะนำไปสู่อะไรดัตช์กำเนิดขึ้นตรงไหนและใครคือผู้นำขบวนการเหล่านั้นเดี๋ยวตอนหน้ามาติดตามกันครับ
เปลี่ยนความกลัวเป็นความหวัง เตรียมความพร้อมในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย สกัดทุกความรู้ปี สองพันยี่สิบห้า ให้คุณก้าวทันเทรนด์โลกในเวลาเพียงแค่ สาม วัน และได้คลุกวงในผู้นำระดับโลกและไทยมากกว่า สี่สิบ ชีวิต กับ The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ Brave New World เศรษฐกิจไทยไล่กวดโลกใหม่ พบกันวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event ครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.